สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่ ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ ปทุมธานีนะคะ ซึ่งเป็นโชว์รูมนะคะที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศถึง หก ปีซ้อนเลยนะคะ เดี๋ยวน้องนะคะจะมารีวิวนะคะรถ Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ส่วนราคาออโต้นะคะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ส่วนเกียร์ธรรมดานะคะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าชุดแต่งนะคะ น้องแถมอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากไว้ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวทุกคนรอติดตามช่วงดีๆนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนไปชมชุดแต่งก่อนนะคะ มาชมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ น้องแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ เปลี่ยนนะคะเป็นเป็นกระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ซึ่งตัวอักษรนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีไหนนะคะ อยากได้เป็นสีขาว สีดำ หรือเหมือนสีตัวรถก็ได้นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามดวงตรงนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ จุดสามจุดตรงนี้เลยสำหรับเจ้าตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะของเราก็มาจากโรงงานเลยอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนไฟนะคะน้องก็อัปเกรดนะคะ เป็นไฟม้ามัสแตงแบบเต็มระบบเลยนะคะ มีพร้อมอ่าไฟ daylight วิ่งตอนกลางวันนะคะ ส่วนอ่าวงแหวนลูกแก้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีไหนนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับเจ้าวงแหวนนะคะ ลูกค้านะคะก็เลือกมาเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็จะมีหลายสีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกนะ มีสีแดง สีเขียว สีฟ้านะคะ ส่วนด้านบนค่ะ น้องก็ติดสกู๊ปหน้านะคะ เป็นทรงเตี้ยนะคะ ตัวนี้เพื่อเพิ่มความสวยงามให้ก็กับเจ้ากระโปรงรถของเรานะคะ ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ งานของเขาคือดีมากเลยนะคะ ส่วนมาค่ะ ด้านข้างน้องถัดมา ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเดียวกันกับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ จะเป็นแบบเรียบนะคะ ส่วนแม็กยางค่ะโอ้โหอันนี้ลูกค้าก็เลือกมานะคะ เป็นแม็กยางลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับยาง บี เอฟ นะคะ ตัวนี้เป็นใส่ยางออเทเรนนะคะ ลายนี้คือยอดฮิตกันมากเลยนะคะสำหรับ แม็กยางนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะชมเต็มคันนะคะว่า เอ็กซ์ แอล ที สี่ประตูของเรานะคะ รูปร่างหน้าตาเต็มคันจะหล่อแค่ไหนนะคะ นี่เลย ส่วนลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าเรามีหลากหลาย ก็จะมีหลาย หลายลายร้อยกว่าลายเลยนะคะ อยากได้เป็นสติกเกอร์สีขาว สีเงิน สีแดงนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถ แจ้งกันมาได้เลยนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันตรงนี้นะคะ น้องก็ติดไปให้คุณลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับเบ้ารองที่ครอบนะคะ คันนี้เน้นแต่งสีดำและก็สีแดงนะคะ คิ้วกันสาดแท้จากโรงงานฟอร์ดนะคะ สี่ชิ้นไปเลยนะคะ น้องก็ติดไปให้กับคุณลูกค้าเช่นกันนะคะ ราวหลังคานะคะ น้องก็ติดให้เหมือนกันนะ ตัวนี้จะติดเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ อ่า ตัวนี้จะไม่สามารถรับรองน้ำหนักได้เยอะๆนะคะ ถัดมาค่ะด้านหลังเนาะ น้องก็ใส่ที่ครอบไฟท้ายนะคะ ไปให้คุณลูกค้านะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มมิติแบบโคมไฟท้ายของเรานั่นเองนะคะ ส่วนกันชนค่ะ เราเปลี่ยนเนาะ เป็นเปลี่ยนเป็นกันชนเหล็กนะคะ เป็นของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูง สองห่วงเลยนะคะ ส่วนระบบเซ็นเซอร์นะคะ ของลูกค้ายังใช้งานได้ตามปกติเนาะ นี่เราก็จะติดให้ตรงนี้เลยนะคะ เบ้ารองนะคะ ปลายดาบนะคะ ตรงนี้ก็ติดให้กับคุณลูกค้าเช่นกันนะคะ คันนี้คือสวยมากๆเลยนะคะสำหรับตัวน้องนะคะ มองว่าโอ้โหแต่งเต็ม แค่นี้ก็สวยนะคะ สำหรับ Ford ของเรา ส่วนโรลบาร์ค่ะ น้องก็ติดเป็นของ Outlander นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็สามารถใช้งานได้จริงนะ ไม่ได้ติดแค่ความสวยงามนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในของเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที กันเลยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับภายในของเขานะคะ ก็ แบบนี้เลยนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกอยู่ข้างประตูนะคะ สามารถ ปิด สามารถปิดเปิดฝาถังน้ำมันได้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับเซ็นทรัลล็อกทั้งล็อก ทั้งปลดล็อกที่ตัวนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ ที่ปัดน้ำฝนก็อัตโนมัตินะคะ ไฟหน้าก็ปิดเปิดอัตโนมัติเช่นกันนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับพวงมาลัยของเขานะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ Ford นะคะเป็นกระบะเจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะ ที่ทำเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าขึ้นมานะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นของ Ford เลยทีเดียวนะคะ ส่วนเบาะนะคะ เราของเราก็เป็นเบาะหนังแบบพรีเมียมนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทานะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับเจ้าตัวรถของเรานะคะ นี่ส่วนหน้าจอเลยนะคะ น้องก็ ฟอร์ดของเรานะคะ ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปิดแมปก็ได้เลยนะคะ ภายในของเขาก็กว้างมากเลยนะคะสำหรับ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ มีระบบร่ม ป้องกันรถพลิกคว่ำด้วยนะคะ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินอัตโนมัติเวลาลูกค้าเกิดอุบัติเหตุไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ฟอร์ดของเราก็จะโทรแจ้งให้เลยนะคะ ระบบควบคุม ระบบความปลอดภัยของเขาคือจัดเต็มมากเลยนะคะสำหรับ Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะเดี๋ยวน้องจะฝากคลิปกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องก็พาทุกคนนะคะ ชมเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ที่น้องบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะเดี๋ยวน้องก็จะมีฟรีชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจก็สามารถ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทร Line ไอ ดี ไว้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับชุดแต่งนี้นะคะ น้องก็มีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับลูกค้าที่สิบท่านแรกเลยนะคะ ที่ติดต่อน้องมานะคะ เดี๋ยวน้องก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พูด พูดติด
กดหยุดเอง
พูดติดขัด